อยู่กันในเกม Free Fire กับผม Dark Fox ด้วยก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะฮะ มาก็เปลี่ยนบรรยากาศในการเล่นเกมกันบ้างแล้วกันนะมาเล่นเกม Free Fire กันบ้างแล้วกันนะเพราะว่าก็ในช่องผมนี้ก็มีคนเล่นอยู่นะเกม Free Fire นะฮะมา เราจะเป็นหน่วยซุ่มยิงแล้วกันตรงนี้ฮะมีคนอยู่หนึ่งคนด้านหน้า ยิงไม่โดนด้วยเดี๋ยวก่อนนะ อือหือ เฮ้ยเหมือนมันเหมือนจะมีคนด้านหน้า ใจเย็นก่อนใจใจเย็นก่อน <laughs> ใจเย็นก่อนนะก็ ในคลิปนี้คือก็มาเล่นกับน้องผมนะฮะก็อยู่ไหนก็ไม่รู้ว่าน้องผมด้านล่างหรือเปล่า น่าจะด้านล่างนะ โดนไปหนึ่งทีฮะ ยิงแบบโอ้โอ้โดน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 อยู่โดนอยู่เจ็บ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  เจ็บหนักอยู่นะเพื่อน มา เล็งยิงไปฮะ สามสิบเจ็ด damage แรงอยู่เพื่อนโอ้โหเพื่อนเราบุกไปแล้วอะ ว้าวเพื่อนเราโคตรโหดเลยนะฮะบุกไปแล้ว ยิงมาเลยเพื่อนยิงมันยิงมันยิงมัน เราช่วยเราช่วยยิงนะฮะโอ้โหแตกแล้วคนนั้น เรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ ยิงไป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  ตัวดิ้งก่อนแล้วกัน อีกคนนึงอ่ะ อีกคนนึงมันอยู่ไหนเดี๋ยวก่อนนะ อีกคนนึงอยู่ไหนเอ่ยเพื่อน ด้านบนป่ะไม่ใช่เหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาทางนี้แล้วกัน ฮึบ หืมด้านบน ด้านบนเหรอเพื่อน เอ้าใครโดนยิงน่ะ ไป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 เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน ทางนี้ฮะ ชึบ มันอยู่ไหนอะเพื่อน หืม ด้านบนเหรอ ลงมาไหมลงมาไหมรอฮะรอฮะ ผมว่าอาจจะลงมานะเพราะว่าวงมันบีบไง วงมันบีบมาแล้วนะเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย ด้านล่างนี่ไงจะละ หวัดดีนายนี่ไงล่ะเรียบร้อยนะฮะได้คิวด้วยป่ะ เจ๋งไปเลยว้าวว้าว ใส่เติมนะหนึ่งต่อศูนย์ละ รอบที่สองฮะเอาปืน ทำสันดีกว่าไหมทำสันดีกว่านะ ซื้อมาเลยทำสันนะฮะ แล้วก็หมวกมา จัดไปจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบกันเลยทีเดียว โอเคฮะรอ รอให้เกมเริ่มแล้วกันตอนนี้เฮ้ยคนนี้มีเนี่ยเป็นกระเป๋าแมงมุมปะ นะฮะ ไปเลยเพื่อน ใส่หมวกกันน็อกด้วยเหรอจะไป แข่งมอเตอร์ไซค์เหรอเพื่อนฮะมอเตอร์ไซค์คอสนะฮะเอาลงไปดูเอาเจ็บปะน่ะ <laughs> มึงโดดลงไปเลยเหรอ อือหือ เฮ้ยมีคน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 อยู่ นี่เจ็บหนักอยู่ โอเคฮะถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบเกมนี้คือก็กดไลค์กันให้ด้วยละกันนะฮะอ่าบอกบอกไปก่อนละกันนะฮะ ผมแบบจะลงให้ดูหนึ่งคลิปก่อนนะ ดูแบบดู feedback ก่อนว่าจะ ยอดวิวจะเยอะหรือเปล่านะจะเกินร้อยหรือเปล่านะถ้าเกิดเกินร้อยก็ลงให้ดูเลยละกันนะ แบบสายสายเกม Free Fire อ่ะนะฮะ ผมว่าผมว่าต้องมีคนเล่นนะเพราะผมเห็นคอมเมนต์ตอนที่นึงว่ามีคนเล่นอยู่แต่ว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมขอเลิกคุยก่อนละกันมีคนมา อืมเฮ้ยหลบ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  ผมเห็นคนติดตามผมก็เล่นกันนะเกม Free Fire อ่ะ โอเคมา เอาเพื่อนเรานี่หว่า <laughs> จะยิงเพื่อนตัวเองเฮ้ยเพื่อนมันตายยังไง มันแก้ตายอยู่ตอนนั้นน่ะมันแอบเหรอ อีกคนนึงคือด้านหน้านะ หรือเปล่าเอาตายแล้วหนึ่งคน เอ้าไม่นะเพื่อนอีกหนึ่งคนน่ะ อีกหนึ่งคนมันอยู่ตรงไหนเอ่ยเฮ้ยใครยิงอะไรเดี๋ยวก่อนนะอุ้ยด้านหลังด้านหลังเฮ้ยมันยังไม่ตายเหรอไอคนเดิมมันน่ะ เอาเพื่อนทำไมยังไม่ตายอ่ะ โอ้เพื่อนแล้วมันมันปล่อยมันยังไม่ตายนะ ชิบไก่เลยเพื่อนเกือบแล้วไงผมชอบชุดนี้นะชุดนี้สวยมากเลยเนี่ย เป็นชุดผีอะนะฮะ <laughs> เฮ้ยผมว่าสวยนะชุดนี้ผมชอบแบบมีแสงด้วย แสงสีฟ้านะฮะเป็นออร่าเฮ้ยวงมาแล้ว วงมาแล้ว โอเคฮะผมขอจัดไมค์ก่อนนะผมกลัวไมค์มันนะเนี่ยไมค์มันช็อตน่ะ ผมก็ยังไม่ซื้อใหม่นะไมค์เนี่ยเพราะว่ายังไม่มีตังค์ <laughs> แล้วค่อยซื้อที่หลังก็ได้นะฮะไมค์อ่ะใช้มันให้คุ้มค่าก่อน อ่า โอเคฮะชนะแล้วเก็บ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 ของมันเก็บของมัน <laughs> รอบที่สามนะฮะมา เอาชุดเกราะแล้วกันซื้อเกราะมานะ แล้วก็หมวกเลเวลสอง จัดไป โอเคฮะมารอรอรอ สวัสดีเพื่อน เฮ้ยมีใครซื้อกระสุนด้วยเหรอ กระสุนเนี่ยเก็บเก็บเก็บเฮ้ยไอ้กัน เก็บมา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  เก็บมาให้หมดเลยละกันนะกระสุนเนี่ยผมชอบเลย โอเคเก็บไปไปเลยเพื่อนไป let's go ลุยกันเลย เดี๋ยวกันนะ ผมจะดักรอคนนะ โหเพื่อนเราคนนั้นมันวิ่งไปเลยอะวิ่งแบบตรงไปเลยอะตรงฉิวไปเลยฮะ เขาน่าจะรู้แมปนะคนนั้น เอ้าใครโดนยิง เอ้าวิ่งไปแล้วก็โดนยิงเลยนะ เอ้าดาวนะเพื่อน <laughs> วิ่งไปโดนยิงแล้วก็ดาวด้วยฮะ อือหือเราซ้ำให้ เรายิงซ้ำให้เพื่อน โอเคฮะ มา ทำสัน พร้อมแล้ว มันจะมีคนอ้อมมาเนี่ย ยิงก่อนแล้วกันเอ้าเรียบร้อยแตก <laughs> แตกหมดเลยนะฮะโหเพื่อนเราก็โหดเลยอ่ะ โหดมากเลยนะฮะ เอ่มสามต่อศูนย์แล้วรอบตัดสินนะฮะรอบนี้แบรนด์รีบพังอีกแล้ว โอเคมา เอาปืนลูกซองแล้วกันเอ้าทำไมไม่ซื้ออ่ะ ซื้อมาซื้อมาเออซื้อมาซีลูกซองนะได้มาแล้ว แล้วก็เอานี้มาหมวกลูกซองซื้อให้เพื่อนแล้วกันเพื่อนเรามีใส่ปะเนี่ย เก็บเลยเพื่อนหมวกแล้วอะ มาฮะ รอ เอาเนี่ยมีคนซื้อนี่แหละ โอเค ไปเลยเพื่อนเอาคนนี้มายืนอื่นอะไรเนี่ย <laughs> ยืนนิ่งแล้วไป let's go เพื่อน loading ก่อน มาไงต่อรอฮะรอฮะ อืม มันจะมีคนอ้อมปะ แต่รอแป๊บนึงก่อนแล้วกันไม่มีคนอ้อมมาเลยอ่ะ ผมไปก็ได้ แต่เป็นหน่วย support ไงเออ support ให้ทีมนะ หึเหมือนจะมีคนมาเฮ้ยมีคนยิงกันในโกดัง เราจะอ้อมแล้วกัน <laughs> ผมอ้อมเองแล้วกันเฮ้ยใครล้มเนี่ย เบอร์สองล้ม นะฮะ เดี๋ยวกันนะกันนะกันในเหรอเพื่อนข้างในข้างนอกอะ หืมนายยิงอะไรตรงนู้น มีคนเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอดูเชิงก่อน <laughs> ไม่กล้าบุกเข้าไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวตายโง่ๆนะฮะ ไม่ได้เลยเอามีคนตายตรงนี้หนึ่งคนนะ <laughs> ใครตายเอาเบอร์สองตายไปแล้วเหรอ อืม หลังมีปะเนี่ยหลังเข้าปะ ไม่มีนะ ไม่มีใครเข้ามาด้านหลัง เหมือนจะมีตรงนู้นหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอ่อ เอาตายเอาตายหมดทีมเหรอทีมเราเดี๋ยวก่อนนะมีผมแค่คนเดียวแล้วเย้ยลูกซองไปกินนี่ไง จึ๊บหลบก่อนมาเลยเพื่อนมาเลยมาเลยมาเลย สมาธิก่อนแล้วกัน นี่ไง หนึ่งคนลูกซองด้วยโอ้โหไม่โดนเราหรอกเพื่อน loading ก่อนอีกหนึ่งคนตรงนี้ อืมเอ้าเดี๋ยวก่อนนะอีกคนนึงเหรอ เหลืออีกหนึ่งคนเหรอ เดี๋ยวฮิวก่อน เฮ้ยเอ้ยทำไมมันชุบชีวิตได้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนายเรียบร้อยอ้าวหมด <laughs> หมดตี้เลยหืมชนะเฉยเลยฮะ เย้ เป็นไงล่ะ <laughs> สี่ต่อศูนย์น่ะเชดโด ผมได้มาสี่ kill นะฮะแล้วก็คนนั้นก็หก kill แล้วก็คนนั้นก็หก kill เหมือนกันแล้วก็น้องผม <laughs> น้องผมศูนย์ kill หืมโอเคฮะ แล้วก็มาต่อกันอีกสักหนึ่งตาแล้วกันแล้วก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยฮะเป็นเป็นชุดของ มาริโอเน็ตหรือเปล่านะอันนี้นะอ่าก็ไปฮะ let's go ผมชอบชุดนี้นะแบบเป็นชุดที่ dark มากเลยนะฮะชุดสีดำๆเนี่ยฮะผมชอบเลย ใน map ซากุระนะฮะ แบบนี้ผมชอบมากเลยอ่ะดูดิโคตรสวย สวยมากๆมีต้นซากุระด้วยอ่ะ อืมเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนตามตามเพื่อนตามเพื่อนตามเพื่อน เราต้องเกาะกลุ่มกันไว้นะเพื่อน เฮ้ยเมื่อกี้เห็นคนเห็นคนแวบแวบแวบๆนะ แวบแวบๆอ่ะใครยิงกันหลังมีเหรอหลังเข้าเหรอ ไหนอ่ะ ตรงนู้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ อืมนี่ไงนี่นี่นี่จะได้ละยิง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 ก่อนยิงก่อนเปิดก่อนได้เปรียบเฮ้ยมันยิงผมมาเห็นน้องผมมันทำอะไรเนี่ย <laughs> มันยืนอื่นอะไรก็ไม่รู้ไม่ไม่ยิงเลยนะยิงมันถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนมานี่มานี่นี่ โอ้โหแม่งโคตรอื่นเลยน้องผมเนี่ยอะไร อะไรกันเนี่ย มันมาแล้ว เอาเอามามายืนโง่อีกคนนี้คนนี้ยืนนิ่งเหรอยืนนิ่งเหรอยืน เอ เอฟ เค เหรอนะฮะ ต้องยิงซ้ำแล้วงานเนี้ยนั่นไงเรียบร้อย เอาใคร <laughs> เพื่อนเราดาว ไม่นะเพื่อนเดี๋ยวเราไปช่วย ไปไปไป มีเป็นเสาเนี่ยฮะเสาโทริอิหรือเปล่านะเขาเรียกว่าโทริอินะฮะเสาอันนี้ เฮ้ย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 นี่ตรงนี้นี่นี่นี่จะได้แล้วจะได้จะแล้ว ยิงซ้ำให้ยิงยิงซ้ำให้เดี๋ยวกันนะ มันยิงแบบ ไม่ไม่ต่อเนื่องอ่ะปืนกระบอกนะ เอาใครดาวน่ะเอาน้องผมดาวเรียบร้อยไปนะ <laughs> โอเคฮะ โอเคตายเอาไออ๋อน้องผมดาวอีกแล้ว โอเคฮะ มา เอาปืนอะไรดี เอิ่มเลือกก่อนละกัน เอาปืน เอ เค ดีกว่านะมา เอาปืนอาก้าเลย เอ เค ฮะ ปืนอาก้านี่ผมมี skin นี่ไง skin Bumblebee ไงนะฮะ ตอนนี้คือได้มาถาวรนะฮะ ตอนนู้นน่ะ ตอนที่มีกิจกรรมอะไรทุกอย่างเนี่ยผมก็ลืมไปแล้ว ตั้งนานแล้วแบบนานมากๆเลยนะ <laughs> มาฮะรอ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 สวัสดีโอ้โห map นี้ด้วย map นี้นี่ว่าในเกาะสวรรค์นี่ว่า map นี้คือมันมีนี่ด้วยว่ามันขึ้นหลังคาได้ <laughs> นะหรือหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะ ผมว่าใช่อะแบบนี้คือมันขึ้นหลังคาได้อะ แม่งกลัวมันขึ้นหลังคาว่ะ แต่แป๊บนึงนะ ฮึบ รู้สึกหน่วงๆเปิดกราฟิกมันสูงมากอะโคตรสูงเลยฮะ ภาพแบบโคตรสวย โอเคไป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 ฮึบฮึบไปเข้าไปในบ้านก่อนแล้วกันปลอดภัยดี เราต้องดูคนนะฮะดูคนด้วยเอาหูเพื่อนเรามันเลือดลดแบบวูบวาบวูบวาบเลยมีการเปิดไมค์ด้วยนะ ผมก็ปิดไมค์ไว้เพราะว่ามัน <laughs> เสียงมันอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนเราเสียงเสียงลมเข้าเยอะมากอะเสียงลมเข้าหนักมากอะว่าร้อนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ประเทศไทยร้อนมากต้องเปิดพัดลมในการเล่นเกมกันเลยทีเดียวนะไม่นั้นหัวร้อนเอ้าใครดาวเอาน้องผมดาวอีกแล้ว Oh my god Oh my god มานี่มานี่ขยับมานี่ขยับมาเร็ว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  เออเอาเพื่อนเราก็ดาวเหมือนกันเอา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 ชิปไก่แล้วเพื่อนแม่งหัวร้อนปะนะ <laughs> ไม่รู้ผมปิดไมค์ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าชี้ มันไม่ใช่เรื่องผมนะฮะอ่า ลิ้นชอบพันกันนะเดี๋ยวไปไปไปจริงจังแล้วจริงจัง gaming แล้ว รู้สึกแบบตื่นเต้นมากตอนนี้คือแบบใจเต้นตึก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 แหละ จะไหวปะเนี่ยทีมเราชิบไก่แล้วเพื่อนเหลือสองคนแล้ว มันอยู่ในหลังคาตรงไหนวะนี่นี่ไงเจอเจอแล้วไอ้หลังคาไอ้บนหลังคาเดี๋ยวก่อนไอ้บนหลังคาได้มาเลยฮะนี่ไงบนหลังคาเหรอเพื่อน ซ้ำก่อนแล้ว ซ้ำก่อนแล้วเราอะหัวแตกไปลั่นกระบาลไปหนึ่งตัวอีกหนึ่งคนน่ะ อีกหนึ่งคนเหมือนได้ยินเสียงยิงกัน นู่นไงเจอละ นี่เรียบร้อยนะผมเองแล้วกันสองคิวเจ๋งไปเลย เย้เย้ สองต่อศูนย์แต้มรอบที่สามสนามแข่งครับแผนที่อันนี้ เอาปืนเอาเกาะดีกว่าแล้วก็หมวกโอเคฮะอุ่นใจแล้วอุ่นใจ อุ่นใจมากๆนะฮะ ของผมแต่งเต็ม <laughs> แต่งเต็ม full แบบ full armor นะฮะก่อนนะขอขยับตัวกันแล้วกันอึบ เล่นนานๆแล้วมันเมื่อยเมื่อยมาก โอเคฮะ มา มาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อน ไป let's go โหลมที่บ้านพัดแรงมากเลยนะช่วงนี้คือแบบพายุมันจะเข้านะที่บ้าน โอเคผมจะลงคลิปนี้ก่อนแล้วกัน ส่วนคลิปเกม Crisis Action ก็ดองไว้ <laughs> ดองไว้ใส่ดองคลิปนะผมเอาคลิปนี้ลงก่อนแล้วกันนะแบบ จะจะแบบจะได้ดูว่า feedback เกมนี้คือจะมีคนดูเยอะหรือเปล่านะประมาณนี้ใครยิงกันนะด้านหน้ามีคนยิงกันฮะ เราต้องไปแจม มาเรามาแจมแล้วเพื่อนเราหลบก่อน <laughs> ขอดูเชิงก่อนละกันเดี๋ยวค่อยไปฮะ มันต้องขึ้นมาดิขึ้นมาปะ ขึ้นมาหรือเปล่าเพื่อนเฮ้ยมันเหมือนจะขึ้นมาป่ะน่ะ หืม ไม่มาเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ด้านล่าง มีคนยิงกันนี่มีคนมีมีคนแอบอยู่มีคนแอบอยู่ นี่ดาวไปหนึ่งตัวเออเออเออเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยหลัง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 เข้าระวังหลัง หลังเข้ามา แม่งเอ้ยชอบตุยหลังเหรอไอ้พวกนี้นี่ไงล่ะดาวไปหนึ่งตัวอีกหนึ่งคนน่ะ ขอเติมเลือดก่อนแล้วกัน พันไปพันไปพันยาไปฮึบมาพร้อมแล้ว เอ้าเรียบร้อยหมดตี้ มันอยู่ไหนอะ ฮะมันอยู่ไหนอ๋อด้านล่างเหรอตรงนี้อือหือ สามต่อศูนย์นะรอบตัดสินแล้วมา เอาปืนเอานี้มากันซื้อเกราะให้เพื่อนก่อนแล้วก็เอาเป็นปืน sniper แล้วกัน <laughs> เอาปืน sniper แล้วกันนะ โอเคมา เราเป็นพลซุ่มยิงแล้วตอนนี้อ่า มาพวกนายเรารอละรอให้มันเริ่มเกมเนี่ยมันช้าจังเลย เลือกของซื้อกันนานจังเลยครับพวกนายเนี่ยฮะมีคนซื้อแบบของพวกปืนทิ้งด้วยนะไปเลยเพื่อน let's go ขึ้นบนก่อนละกัน อยู่ชั้นนี้แหละ มองดูคนนะ เราจะคุ้มกันให้เพื่อนเรานะฮะตอนนี้ มันอยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันเราเพื่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะฮะ หืม ผมว่าน่าจะโอ้โหด้านบนเพื่อนเราอยู่นี่หว่าตกใจหมดนึกว่าศัตรูแม่งวิ่งกันตุบตุบ <laughs> โอ้โหเพื่อนเราแม่งบุกไปเลยคนนั้นน่ะแม่งโหดมาก โหนายระวัง ระวังนะเออแล้วมีคนเขียนมาไปไปไปนะ go go นะไปไปเพื่อนไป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 กันเลยเพื่อนไป เอาเดินติดไปไปไป let's go เพื่อน let's go แต่ผมต้องดูดีๆอ่ะเดี๋ยวเดินไปตายโง่อีกจะโชว์โง่ให้ดูอีก เดี๋ยวก่อนนะต้องฟังเสียง เอ่อ ทางนี้หรือเปล่าแป๊บนึงนะด้านหน้าเพื่อนเจอคนปะ เฮ้ยเสียงเสียงใครวิ่ง เหมือนเสียงใครวิ่งตรงนี้ด้านล่างหรือเปล่าใช่เปล่า นั่นไงว่าแล้วหัวสีส้มมาแต่ไกลเลยนะเพื่อน <laughs> เรียบร้อยนะฮะอ้าวหมดหมดตี้เลยเหรออ้าวหมดตี้เร็วมากเลยฮะก็ <laughs> ได้คิวส่งท้ายกันอีกแล้วนะฮะเจ๋งไปเลยอ่า มันคืออะไรกันเนี่ยอันนี้หรือว่า เอ็ม วี พี ป่ะ โอ้โห เอ็ม วี พี ได้มานะฮะว้าวผมก็ชื่อว่า อาร์ เค มิไลเลยฮะก็ประมาณนี้แหละฮะชื่อผมนะ มีสังหารเจ็ดซ้ำศพหนึ่งมันคืออะไรนะซ้ำศพ <laughs> นะฮะโอเค damage สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอ่ะผมจะ save ไว้ก่อนละกัน save ไปเลยมันจะ save ให้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคฮะมีการแบบ ชูนิ้วนะฮะอ่า สุดยอดไปเลย ฆ่าไปกี่ตัวเจ็ดตัวแล้วก็คนนี้ก็สามแล้วก็ห้าแล้วก็ศูนย์น้องผมศูนย์ <laughs> น้องผมศูนย์ kill อะไรกันเนี่ย โอเคฮะ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้นะฮะ เล่นกันดีมากนะเพื่อนเรา ยกเว้นน้องผมนี่แหละไปแจก กดไลค์ให้ทุกคนเลยนะสนุกมากๆเลยพวกนาย โอเคฮะ มา loading ก่อนแล้วกันค่อยไปปิดคลิปหน้านี้ นะฮะ โหลดเร็วมากอะ่ะ ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีเก็บเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย